เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Toyota SOLUNA ครับรถสวยเดิมบางจากโรงงานเลย เดิมยันแม็กนะครับคันนี้เป็นล้อแม็ก ยางดอกหนาใช้ได้อีกยาวแม็กเดิมจากโรงงานนะครับคันนี้แม็กเดิมจากโรงงาน แต่แม็กลายนี้มีเฉพาะในตัวท็อปเท่านั้นนะครับแต่ไม่แน่ใจว่าคันนี้จะเป็นตัวท็อปหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปดูกันเรื่อยๆก่อนนะครับ บอดี้เดิมบางครับหน้าเดิมหลังเดิม เกียร์ออโต้ครับคันนี้ สีสันเดิมบางโฉมมุมส้มครับแต่รถปี สองพัน นะครับรถปี สองพัน แต่เป็นโฉมมุมส้ม เครื่องดีเกียร์ออโต้พร้อมใช้งานแอร์เย็นสีสวยเดิมบางอาจจะมีริ้วรอยกันบ้างครับ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างไม่ดังขับทางไกลได้สบายนะครับ กันแดดกันฝนสบาย ราคาเปิดมาที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นเอง เบาะผ้าเดิมโรงงานครับหน้าต่างด้านหลังเป็นมือหมุน คู่หน้าเป็นไฟฟ้านะครับคู่หน้าเป็นไฟฟ้าคู่หลังมือหมุน เกียร์ออโต้ครับคันนี้ สวยๆคุ้มๆพวงมาลัยแต่งกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า ก็น่าจะเป็นตัวท็อปนะครับตัวท็อปจะเป็นตัว จี แอล ไอ แต่อันนี้มองไม่ชัดนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับเจอรถสภาพดีๆเดิมๆน่าใช้ก็มาชี้เป้าท่านผู้ชมได้เลือกกันเท่านั้นครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้า ราคาเปิดมาที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับคันนี้ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ เล่มเอกสารครบ ภายในสวย สมบูรณ์พร้อมใช้นะครับเดิมๆโรงงาน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ